สนามเลือกตั้งนายกอบจพิจิตรน่าจะเป็นอีกสนามหนึ่งที่ถูกจับตาค่ะเพราะว่ามีกระแสข่าวผู้สมัครนายกอบจสองทีมมาจากตระกูลเดียวกันนั่นก็คือตระกูลภัทรประสิทธิ์นะคะเช่นเดียวกับที่จังหวัดนครราชสีมาหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรไปเปิดตัวนางยลดาหวังศุภกิจโกศลนะคะซึ่งเป็นภรรยาของนายวีรศักดิ์หวังศุภกิจโกศลลงชิงชัยนายกไปแล้วนะคะตอนนี้มีอีกคนหนึ่งก็คือนายมารุตชุ่มขุนทศเป็นนักธุรกิจที่ลงสมัครในนามกลุ่มอิสระเตรียมลงพื้นที่คอนบุรีแล้วค่ะ นี่เป็นภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานเปิดตัวนางยลดาหวังศุภกิจโกศลภรรยาของนายวีรศักดิ์หวังศุภกิจโกศลหรือกำนันป้อเจ้าของโรงแป้งมันที่อำเภอคอนบุรีบ้านใหญ่พรรคเพื่อไทยโคราชซึ่งเพิ่งจะลาออกจากตำแหน่งนายกอบจ นครราชสีมาแล้วก็เปิดตัวมาลงสมัครชิงเก้าอี้ตัวเดิมนะคะในนามของพรรคเพื่อไทยพร้อมๆกับว่าที่ผู้สมัครสอบจในสังกัดอีกรวม สี่สิบเอ็ด คน แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนายมารุตชุ่มขุนทศนักธุรกิจก็ออกมาประกาศเป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบจนครราชสีมากลุ่มอิสระเป็นคู่แข่งหนึ่งเดียวในตอนนี้ของนางยลดาและเตรียมลงพื้นที่หาเสียงที่อำเภอคอนบุรีซึ่งเป็นฐานเสียงของกำนันป้อทันทีค่ะ
การเมืองท้องถิ่นครับมีสิ่งที่สิ่งที่กังวลที่สุดก็คือ เมื่อไหร่ที่มันไม่มีกระแสเนี่ย คะแนนจัดตั้งจะแข็งแรงมากแต่ว่า พอได้คุณทักษิณมาช่วยเนี่ย สำหรับเราคือคือข้อดีนะจะทำให้การเมืองครั้งนี้มีสีสันการเมืองของโคราชจะมีสีสันขึ้นเราจะมีพลังของสื่อ ที่เข้ามาติดตามเรื่องนี้และปลุกกระแสทั้งหมด จะทำให้คนตื่นตัวและออกมาเลือกตั้งความน่ากลัวไม่ใช่ไม่ใช่ กระแส ความน่ากลัวคือ การไม่มีกระแส
ส่วนที่จังหวัดพิจิตรค่ะเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจัดเตรียมสถานที่ซักซ้อมทำความเข้าใจเรื่องการรับสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจพิจิตรซึ่งกำลังจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้จ่าเอกสมชายอิสรานุกูลผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรระบุค่ะว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมามีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เพียงร้อยละห้าสิบเพราะฉะนั้นครั้งนี้ต้องรณรงค์ในทุกช่องทางให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากๆโดยตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้องมีคนออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละเจ็ดสิบนะคะ ส่วนกรณีที่ผู้สมัครนายกอบจพิจิตรซึ่งมีกระแสข่าวว่าผู้สมัครนายกอบจพิจิตรครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันกันของคนตระกูลเดียวกันทางกกต.บอกว่าไม่หนักใจเพราะว่าทุกฝ่ายต้องทำตามระเบียบที่กำหนดไว้อยู่แล้วค่ะ
ที่บอกว่าเป็นคนในตระกูลเดียวกันนะคะเนื่องจากว่าสนามเลือกตั้งนายกอบจพิจิตรนั้นน่าจะเป็นศึกภายในตระกูลภัทรประสิทธิ์มีพันตำรวจโทกฤษดาภัทรประสิทธิ์อดีตนายกอบจหนึ่งสมัยนำทีมอดีตสจสมัยที่ผ่านมาจำนวนสิบเอ็ดคน และมีผู้สมัครหน้าใหม่ สิบเก้า คนไปสู้ศึกในชื่อทีมพัฒนาพิจิตร ขณะที่นายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์อดีตรัฐมนตรีหลายสมัยนำนายกฤษเพ็ญสุภาซึ่งเป็นหลานชายสู้ศึกครั้งนี้โดยมีการรวบรวมอดีตสจสมัยที่ผ่านมาภายใต้สังกัดจำนวน สิบเจ็ด คนภายใต้ชื่อบ้านสีเขียวค่ะ